ลุงคริสน่าจะชอบอะเดี๋ยวต้องให้ลุงคริสมาลอง และคลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ จากประเทศบราซิล ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแทนครีมเทียม ทำให้ไม่มีไขมันทรานส์ ผสมขมิ้นเพื่อช่วยรักษาแผลในกระเพาะอาหาร Petssy Coffee you never drink alone. Cheers. สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะมาเป็นภูเขาเหล่ากอเลยนะคะ เกี๊ยวกรอบน้ำจิ้มเหนียวนะคะ แฟนทางบ้าน ไส้เกี๊ยวนะคะ ก็จะมีทั้งไส้กรอกนะคะนี่ค่ะไส้กรอกแดงนะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นปลาข้างในนะคะ นี่ค่ะเราไปซีให้ดูนะคะ ก็เดี๋ยวกินก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะคะ ก็เขาก็เอาพวกลูกชิ้นหรือว่าอันเนี้ยห่อใส่เกี๊ยวนะคะแล้วก็พับนะคะ พับหรือว่าม้วนๆก็ได้แล้วก็ไปทอดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะน้ำจิ้มค่ะ เรียกน้ำจิ้มเหนียวเพราะว่าน้ำจิ้มเหนียวจริงๆค่ะ นี่เขาน่าจะใส่แป้งนะคะไอ้ที่เหนียวๆก็คือใส่แป้ง ไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวเหนียวหรือว่าแป้งอเนกประสงค์นะคะ อืม กรอบค่ะ เอ้า ทำไมกินเลยอ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าไปซี่ <laughs> เดี๋ยวป้าไปซี่ขออนุญาตกินก่อนนะคะ ลืมค่ะพอดี โชว์น้ำจิ้มแล้วทีนี้ ถ้าไม่กินเดี๋ยวมันจะไม่กรอบนะคะ ผักของเรานะคะ ก็จะมีนี่ค่ะกะหล่ำซอยนะคะ ใบโหระพานะคะ แฟนทางบ้าน แล้วก็นี่ค่ะ มีพริกแห้งด้วยนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดทอดนะคะ อยู่ในเกี๊ยวของเรานะคะ ก็ กินไปแล้วเนาะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ โอ้โห คนสนใจมากๆเลยนะคะ คือกาแฟ Petssy Coffee นะคะ ตอนนี้เรามีโปรนะคะ ซื้อสี่กล่องนะคะ ในราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทพร้อมส่งเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งโปรนะคะ ซื้อห้ากล่องนะคะ แถมฟรีหนึ่งกล่องในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แฟนทางบ้าน แล้วก็โปรชุดทดลองสำหรับใครที่ยังไม่เคยดื่มกาแฟ Petssy Coffee มาก่อนนะคะ ก็เป็นโปรทดลองสองกล่องนะคะ ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ พร้อมส่งเลยนะคะ แล้วก็โปรที่ชอบกันนะคะ วันนี้ก็มีไป สี่ห้า ออเดอร์แล้วนะคะ ก็คือโปรซุปเปอร์ฮิตนะคะ จะได้กาแฟสามกล่องนะคะ คุกกี้จากอิตาลีหนึ่งถุงนะคะ แล้วก็สบู่เกลสลินจากไขมันพืชนะคะ หนึ่งก้อนนะคะ ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมส่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็กาแฟของเรานะคะ ผ่านการตรวจสอบทั้งผ่านอย.แล้วก็ผ่านโภชนาการด้านอาหารและยานะคะ คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ไขมันทรานเป็นศูนย์นะคะ ใครสนใจนะคะ แฟนทางบ้านก็ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ตรงที่ป้าเพชซี่ขึ้นให้ตรงนี้นะคะ สแกนเข้ามาสอบถามพูดคุยแล้วก็สั่งซื้อกับเราได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีเพจ Facebook นะคะ ก็เข้าไปออเดอร์ได้ที่ Petssy Coffee หรือว่า Petssy Channel ในเพจ Facebook ก็คือ inbox เข้าไปหรือว่าส่ง Messenger เข้าไปสอบถามสั่งซื้อกับเราได้เลยนะคะ ก็โอเคค่ะ มากินไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก่อนนะคะ มันมีสองอย่างค่ะ มีเป็นลูกชิ้นปลากับ อ่า มีเป็นปลากับฮอทดอกค่ะ เป็นกับแกล้มได้นะคะ ว่าทำกินกับเพื่อน เป็นของว่าง อร่อย น้ำจิ้มนี่ก็ไม่หวานมากค่ะ อันนี้ปลากินไปแล้ว ลองเป็นฮอทดอก ฮอทดอกแดงค่ะ เขานิยมนิยมกันนะฮอทดอกแดง อ่า เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ ลูกชิ้นหน้าโรงเรียนเลยค่ะเนี่ย อืม กรอบมาก ป้าเพรชชี่ตอนแรกว่าจะไปนั่งข้างนอกค่ะ ฝุ่น และร้อนมาก ฝุ่นก็เยอะค่ะ เพราะว่ามีรถขนดินค่ะตอนนี้ บ้านทางนู้นนะคะ คือรถขนดินจะวิ่งทางนู้น เพราะรถป่าเขาให้วิ่งตรงนี้ก็จะไม่สวนกัน เพราะว่าถนนแถวนี้ค่ะ รถใหญ่สวนสวนกันลำบากค่ะ เขาก็เลยวิ่งคนละสาย แต่ทีนี้รถเปล่าเขามาวิ่งบ้านเราก็เลยวิ่งเร็วได้ เพราะว่ามันไม่หนัก หน้าบ้านเราก็เลย โอ้โห ฝุ่นคลุ้งเลย เพราะว่าคนที่คนคนที่ทำถนนนะคะ เขาเพิ่งเอาดินมาลง ตอนนี้ป้าเพชซี่ก็เอาดินมาลงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูค่ะ เพราะว่าที่บริษัทที่ทำถนนเขาเอาดินมาลงค่ะ แฟนทางบ้านแต่ว่า มันยังเป็นร่องที่น้ำมันจะขังฝั่งเรา เราต้องมาเกลี่ยให้มัน slope ค่ะ ไม่เกลี่ยไม่ได้ค่ะกรอบดีเหลือเกินไปนั่งข้างนอกไม่ได้ค่ะตอนนี้ รถวิ่ง ใบมะกรูดทอดค่ะ กรอบกรอบ ป้าเพชรซี่เห็นข่าวอ่ะ อุ้ยแม่บ้านเนาะ ได้มรดกจาก อ่า ต่างชาติเนาะ ฝรั่งเศสไหมคะ โหทำงานมาตั้งเกือบสิบเจ็ดปี แล้วเขาบอกว่าทุกวันเลย ดีใจกับแกนะคะ เพราะว่า โอ้โหเนาะสิบเจ็ดปีอะค่ะ ได้ยินเสียง รถวิ่งไหมคะ รถขนดิน อุ้ยอร่อยอะพริกอะ <laughs> ปกติก็ต้องว่าเกี๊ยวอร่อยนะ อุ้ยพริกอร่อย โอ้น้ำจิ้มก็โอเคค่ะ อืม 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 มันมีน้องในหมู่บ้านค่ะ คนในหมู่บ้านจะเรียกว่าผีน้อย นางน่ารักค่ะ นางบอกป้าเพชรซี่ว่า เคยเห็นหมูแพนด้าไหม ป้าเพชรซี่บอกไม่เคย เขาบอกให้ป้าเพชรซี่ไปรีวิวมา เดี๋ยวจะไปรีวิวอยู่ค่ะ ไม่เคยไปบ้านนางเหมือนกันค่ะ อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ หมู่บ้านที่ป้าเพชซี่อยู่นี่ใหญ่นะคะ แต่ป้าเพชซี่ก็ไม่รู้จักใครมากนะคะ เพราะว่า ออกจากหมู่บ้านไปตั้งแต่อายุสิบสามอะค่ะ ก็เลยไม่ค่อย บางทีกลับมาอีกทีเขาโตแล้วเนาะ จากที่เราเคยเห็นเขาเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะ โต มากก็เปลี่ยน จะต้องพักใหญ่ๆนะคะ ถึงจะ อ๋อ เริ่มคุ้นหน้า อืม เดี๋ยวจะไปรีวิวอยู่ค่ะ ข้าวหมู หมู หมูแพนด้า ทำไมเขาเรียกแบบนั้นไม่รู้อะ อุ๊ยอร่อยนะคะเนี่ย เพลินเลย กินไปคุยไปกับเพื่อนนี่โอเคเลยนะคะเนี่ย อืม ค้นหาพริกแห้งค่ะ อร่อยดี พริกแห้ง คือถ้าป้าเพชซี่กินน้ำจิ้มหวานๆนี่ค่ะ จะชอบเอาพริก มาแบบว่า ทำให้ลิ้นนะคะ มันเผ็ด แต่อร่อยค่ะแฟนทางบ้าน โอเคเลยอะ ออเดิร์ฟวันเกิดงานปาร์ตี้เนี่ย มันไม่แพงด้วยค่ะ เกี๊ยว เห็นไหมแพ็คหนึ่งอ่ะโหมีหลายแผ่นนะคะ อร่อยอะ หากรอบๆนะ ลุงคิดน่าจะชอบอะเดี๋ยวต้องให้ลุงคิดมาลองอะ กรอบ ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชรก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย